ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ลูกบ้านเนี่ยได้เห็น type ของห้อง standard ไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะพามาให้ลูกบ้านเนี่ยได้เห็นอีก type หนึ่งนะครับ ก็คือ type superior นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูเลยครับ สำหรับพื้นที่ห้องของห้อง superior นะครับพื้นที่ใช้สอยในยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับ โดยที่ตัวห้องเนี่ยแบ่งสัดส่วนเหมือนคอนโดนะครับ เหมาะกับคนที่เป็นคู่กันนะครับ มาอยู่ด้วยกันนะครับ สำหรับตัวห้องนอนนะครับ ก็อย่างที่บอกคือการตกแต่งเนี่ยเราเป็นแบบ built-in นะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีตัว balcony นะครับ กว้างขวางนะครับ สำหรับเตียงก็จะเป็นเตียงห้าฟุตนะครับ คุณภาพของเตียงเนี่ยก็จะเป็นเตียงคุณภาพแบบห้าดาวนะครับ ห้องนี้นะครับเรามี ตัวโต๊ะทำงานด้วยนะครับ แล้วก็ระหว่างทำงานเนี่ยถ้าคุณลูกบ้านเห็นเนี่ยจะเห็นว่าเรามีทีวีดิจิตอลนะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ โดยที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยเราใช้ของ Tree Broadband นะครับ เป็น private ก็คือเป็นห้องของใครของมันนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณลูกบ้านมาดูตัวส่วนที่เป็นครัวแยกนะครับ ก่อนจะถึงครัวแยกเนี่ยเรามีตัวห้องน้ำนะครับ ในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นมี rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่าครัวแยกตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นสิ่งที่คุณลูกบ้านเนี่ยสามารถมาประกอบการทำอาหารนะครับ มีตู้เก็บ พวกซอสเซอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงนะครับ กว้างขวางนะครับ ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าอันนี้เป็น type ที่เป็น type ที่เรามีเยอะที่สุดในโครงการ Rise Residence นะครับ คือ ยี่สิบเก้า ตารางเมตร เป็นห้อง Superior นะครับ ถ้าคุณลูกบ้านสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด ห้า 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 เก้า นะครับ ก็ต้องบอกว่า Rise Residence เนี่ยเราบริการเป็นรายวันและรายเดือนด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ